ก็จบกันไปแล้วกับตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของปีนี้ ก็นับว่าเป็นอีกปีเลยที่เป็นที่น่าพูดถึงอย่างมากมายและก็กว้างขวาง หลายเหตุการณ์ก็ชวนสับสน หลายเหตุการณ์ก็ชวนเซอร์ไพรส์อย่างการกลับไปเล่นให้กับแมนยูของคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าของฉายา CR7 นั้น ก็นับว่าเป็น big deal ที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลผีแดงให้ฟินจนน้ำแตกเลยทีเดียว สุดยอดไปเลย หรือการจากลาของเลโอเนลเมสซี่ที่ทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาน้ำแตกเหมือนกันแต่เป็นน้ำตา ไม่ต้องขยี้รวมไปถึงการรวบรวมกาลาติกอสยุคนี้ของปารีสแซงต์แจร์แมงที่พี่แกก็เล่นเสริมทีมซะอย่างกับเกม FIFA Online4 เลย แถมไม่วายยังรั้งเอ็มบัปเป้ไว้ได้อีกด้วย แม่เยี่ยมจริงๆ และถึงแม้ว่าปารีสนั้นจะเสริมทัพได้ยอดเยี่ยม แต่ในบรรดาสโมสรชั้นนำของโลกใบนี้นั้น ไม่มีสโมสรไหนที่จะทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลได้ยอดเยี่ยมเท่ากับบาร์เซโลนาอีกแล้ว โดยในตลาดซัมเมอร์นี้ได้ปล่อยนักเตะออกไปมากมายเลยทีเดียว ด้วยสภาพการเงินที่มันไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ บวกกับหนี้สินก้อนโตทำให้บาร์เซโลนาจำเป็นต้องปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไป ไม่ว่าจะเป็นลิโอเนลเมสซี่ที่ย้ายฟรีไปปารีสรวมไปถึงเจ้าหนูอีไลช์โมริบาที่ย้ายไปอาร์บีไลป์ซิกด้วยค่าตัว 16 ล้านยูโร และที่น่าเห็นใจสุดคือเอเมอร์ซงโรยาวที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเล่นให้กับบาร์เซโลนาปีนี้ ก็ถูกจำหน่ายขายไปให้สเปอร์ในราคา 25 ล้านยูโรเช่นกัน คือถ้าจะให้สรุปแล้วเนี่ยฤดูกาลนี้ปล่อยไป 10 กว่าคน แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอบาร์เซโลนาได้ปล่อยเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดกันอย่างคับคั่งในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้ง คือการปล่อยตัวอองตวนกิสมันให้กับแอตเลติโกมาดริดไปยืม จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะลดภาระค่าเหนื่อยของกิสมันอันมหาศาลนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้มันทำให้แฟนบอลหลายๆคนต่างช็อกกันไปเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะเสียเลียเนลเมสซี่แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะเสียกิสมันไปด้วย ให้ตายสิ ถ้าคุณคิดว่าการปล่อยตัวอองตวนกิสมันกับแอตมาดริดนั้นเป็นเซอร์ไพรส์แล้ว การเปิดตัวของนักเตะคนใหม่อย่าง Luuk de Jong เป็นเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า เมื่อบาร์เซโลนาแถลงคว้าตัว Luuk de Jong กองหน้าจอมโหม่งของเซบีย่าโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้พร้อมออปชั่นซื้อขาดทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาเนี่ยตะโกนร้องออกมาเลยว่าอีหยังวะ What the fuck? แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ของสโมสรและโค้ชของทีมเราก็คงจะพอเข้าใจได้ว่าอ๋อเป็นเพราะพ่อใหญ่คูมันยังไงล่ะ เขาคือเบื้องหลังของเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว อันผมก็คิดมาตลอดนะว่าเป็นหยังบาซ่าคือบ่มีนักเตะสไตล์คือ Luuk de Jong อยู่ในทีม ผมต้องการเพิ่มมิติในเกมรุกอะนะ ผมมักนักเตะที่ดีที่หัวมากกว่านักเตะที่ดีที่หู แล้วบาซ่าในความคิดผม ผมสิเฮ็ดแบบใหม่แบบที่ผมคิดว่าถูกต้องที่สุด แล้วก็ เฮ็ดให้มันเร้าใจแฟนบอลนะ เอาแบบชนิดที่ว่าเบิงบาซ่าแล้วบ่ง่วงอะนะ ลุ้นตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย แล้วการที่ผมดึง Luuk de Jong มานั่น ซึ่งเป็นการสร้างความแตกต่างให้เห็นอย่างชัดเจนเลยทีเดียว และนี่คงจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการเริ่มยุคใหม่ของบาร์เซโลนาที่นำโดยพ่อใหญ่คูมัน ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำบาร์เซโลนาในแบบของเขานั่นเอง ส่วนผลงานในปัจจุบันของ Luuk de Jong นั้นลงเล่นไปแล้ว 2 เกม โดยนัดแรกของเขาเป็นการเดบิวต์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและแพ้ไป 0-3 ส่วนในนัดที่ 2 นั้นเป็นเกมในลีกที่เจอกับกรานาดาเมื่อคืน และ Luuk de Jong ได้ถูกส่งลงไปเป็นตัวสำรอง แต่ก็ไม่สามารถทะลวงเกมรับของกรานาดาได้ จนพ่อใหญ่คูมันนั้นได้ปรับเปลี่ยนแท็กติกเซอร์ไพรส์แฟนบอลในแคมป์นูอีกครั้งด้วยการส่งเคราดปีเก้ลงไปเล่นกองหน้าคู่กับ Luuk de Jong เพื่อที่จะเน้นลูกกลางอากาศให้ได้มากที่สุด เท่าที่บาร์ซ่าเคยทำมาเลยทีเดียว และนั่นก็เป็นผลที่ทำให้บาร์เซโลนาตีเสมอกรานาดาได้1-1 จากแผนการเล่นที่เน้นการเปิดโหม่งออนไลน์ 4 สร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลจนบางคนต้องเอาสไลด์มาขยี้ตาตัวเองเลยทีเดียวว่านี่มันบาร์ซ่าจริงหรือเปล่า และด้วยความใจสู้ของนักเตะและความพยายามของพวกเขา ก็ทำให้บาร์เซโลนารอดพ้นจากความพ่ายแพ้คาบ้านไปอย่างหวุดหวิดนั่นเอง แต่ถ้าจะให้พูดฟอร์มโดยรวมของ Luuk de Jong แล้วนั้น นับว่าดูโคตรแย่เลยในสายตาของผมเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง speed ที่ดูช้ามาก หรือแม้กระทั่งลูกเก่งของเขาอย่างการโหม่งบอลก็ยังไม่สามารถผลิตสกอร์ได้ ก็ต้องตามเชียร์ตามชมต่อไปนะครับว่าในอนาคตนั้นเขาจะเค้นฟอร์มเทพ ออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกราดได้หรือไม่ ในทีมบาร์เซโลนายุคใหม่ที่นำโดยพ่อใหญ่คูมัน เอาละเรามาดู Luuk de Jong ในเกม FIFA Online4 กันดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญาเขาจากในตลาดมาแล้วด้วยราคา 20,000 ล้านในเกมนะ ก็รูปร่างประมาณ 188 เซนน้ำหนัก 86 รูปร่างมาตรฐานนะ และหน้าตาในเกม Luuk de Jong เนี่ยค่อนข้างเหมือนตัวจริงเลยนะ ในเรื่องแผนการเล่นจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ได้เซตเหมือนคูมันนะก็เซตตามแบบที่ตัวเองอยากเล่นอะไรประมาณนั้น ก็เล่นอยู่หลายแผน แต่ก็แผนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นแผนนี้ที่มีCM คอย support เขานะ แล้วก็ปีกซ้ายขวาคอยเปิดโหม่ง ส่วนค่าพลังก็ค่อนข้าง โหดอยู่นะโหดอยู่ 117 เลย อันนี้ยังไม่ได้ full บาซ่านะ ก็เลเวลเต็มแล้วเรียบร้อยบวก8นะถนัด2เท้านะปีนี้แล้วก็ถ้าบวก8เนี่ย skill move 4 ดาวเท่านั้น มีนิสัยเรื่องของการโหม่งบอลมาให้นะ แล้วก็นิสัยโค้ชที่ผมแนะนำก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งหาช่องวิ่งทะลุทะลวง ถึงแม้ว่าเขาจะช้าเนี่ย แต่มันก็จะทำให้เขาเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็เรื่องของค่าพลังเด่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์ การวอลเล่ยืนตำแหน่ง การควบคุมบอลอะไรพวกนี้นะจะค่อนข้างเด่นปฏิกิริยาเยอะแล้วก็เป็นตัวที่มีค่าโหม่งบอลเยอะมากนะ130เลยอันนี้ไม่ใช่ฟูบาซ่านะแต่ว่าค่าพลังโหม่งบอลยังถึง130ก็น่าจะสุดอยู่เหมือนกันแล้วก็ค่ากระโดดเยอะนะตัวนี้ความแข็งแกร่งมาเต็มแล้วก็ควบคุมอารมณ์120เลยทีเดียวแม่เป็นกองหน้าที่แบบสไตล์รอจบนะดูแค่นี้ก็รู้เลยว่าสไตล์ไหนนะ เอาละมาดู Luuk de Jong ในความรู้สึกของผมกันบ้างว่าเป็นยังไงซึ่งในไฮไลท์นี้ก็อาจมาหลายสิบเกมเลยทีเดียวเรียกได้ว่าใช้ความอดทนอดกลั้นมากๆเลยเพราะการที่จะเล่นกองหน้าสไตล์นี้นั้นเป็นสไตล์ที่ผมไม่ถนัดอยู่แล้วถ้าไม่ใช่สลาตันอิบราฮิโมวิชแล้วก็ผมมักที่จะเล่นได้ไม่นานและจุดเด่นจุดแรกที่ผมเห็นนั้นก็คือเรื่องของความเร็วโอ้โหมันแทบจะคลานเลยทีเดียวช้ามากช้าแล้วก็ยังไม่คล่องด้วยนะจังหวะพลิกตัวเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหกว่าจะพลิกได้เนี่ยเขาก็มาถึงตัวแล้วนะพลิกช้าพลิกยากเหลือเกินทำอะไรเนี่ยมันก็ดูหนักไปหมดนี่ขนาดค่าพลัง117นะโอ้โหมันยังเล่นยากขนาดนี้ให้ตายเถอะ มาดูหลายๆจังหวะที่ไปเจอมานี่แทงมานี่ก็ไม่รอด วิ่งไม่ทันแทงลึกไป ก็จะโทษแต่ Luuk de Jong อย่างเดียวไม่ได้นะเพราะนี่จังหวะนี้เขาก็ ไม่ได้เหมือนกัน ให้ตายเถอะ แล้วมาจังหวะนี้ กองกลางรับบอลมาแทรกซึมพื้นที่ให้วิ่งออกตัวไปก่อนแล้วแทงให้ Luuk de Jong นี่ยังพอที่จะมีความเร็วอยู่บ้างแต่ก็เกือบจะโดนตามทันแต่ครึงหลบมาและยิงสวนเข้าไปเรียบร้อยถือว่าความคมในกรอบนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะ แล้วมาอีกจังหวะหนึ่งนี่แทงช่องนี้แหมวิ่งอย่างสวยและยิงซ้ายอย่าง เลยครับแหม ในจังหวะ counter attack นั้นถึงแม้ Luuk de Jong จะวิ่งช้าแต่เขาก็มีสัญชาตญาณในการจบสกอร์ที่ดีนี่ชิบหายไปเลย แต่ถึงแม้ว่า Luuk de Jong นั้นจะช้าหรือว่าไม่คล่องแถมยังเลี้ยงบอลไปข้างหน้าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นแต่เขาก็ยังมีประโยชน์เพราะว่าเขานั้นตัวใหญ่ความแข็งแกร่งเยอะและสามารถพักบอลจ่ายให้เพื่อนยิงได้นั่นเอง อย่างจังหวะนี้ก็เล่นวันทูกับกูตินโญ่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ ฮ่าดูสิเอาละเราได้เห็นจุดเด่นของเขาไปแล้วว่าช้าเทอะทะเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีแต่ลองมองดูความแข็งแกร่งนี้บอกเลยว่านี่คือหนึ่งกองหน้าที่แข็งดุจหินผาที่ฟูบาซ่านะควรมีเลยทีเดียวและจังหวะนี้เบรดี้ก็โยนยาวมาให้เดยอง และนี่โชว์ความแข็งแกร่งนี่กองหน้าที่แข็งดุจหินผาแต่ยิงอย่างบ้าเลย และอีกหนึ่งข้อดีที่ผมเห็นจาก Luuk de Jong นั้นก็คือการจบสกอร์ได้ทั้งสองเท้าแบบเนียนตาไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก็สามารถทำทุกอย่างได้แทบจะ perfect แล้วมาจังหวะนี้แฟรงกี้เดยองพยายามที่จะ ตัดเข้าในนี่ใช้ความแข็งแกร่งก่อนที่จะจ่ายให้กับเมสซี่แล้วไหลต่อให้ Luuk de Jong จัดเลียดเสาแรกไปอย่างชิวๆจังหวะนี้โค้ชลงมาเตะเองเลยโรนัลด์โคมันแทงยาวให้กับ Luuk de Jong ที่มีความเร็วที่น้อยมากแต่ใช้ความแข็งแกร่งเบียดกลับมาได้แล้วนี่จบเลียดๆเหมือนกัน ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีนะ แล้วมาจังหวะนี้เปิดตี แล้วบอลอยู่ที่เดยองโยนหยอดขึ้นมาตรงนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย Luuk de Jong จับด้วยเท้าซ้ายก่อนที่จะยิงสวนเข้าไปอย่างสวยงามก็อาจจะดูไม่ใช่กองหน้าที่มีความเร็วเยอะมากแต่ในคลิปนี้ผมเอาเขามาทรมานเอาเขามาวิ่งเยอะหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปเล่นอองลีมาแล้วมันก็ติดสไตล์แบบว่าแทงให้กองหน้าวิ่งใช้ศักยภาพในเรื่องของความเร็วเยอะเพราะฉะนั้นประตูที่ได้อาจจะได้จากการวิ่งเยอะหน่อยนะแต่ก็จริงๆมันไม่เหมาะเลยสำหรับสไตล์การเล่นแบบนี้ของ Luuk de Jong เพราะว่า Luuk de Jong ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นกองหน้าจอมโหม่งนะซึ่งก็อาจจะมีจังหวะโหม่งให้ดูเหมือนกัน ไฮไลท์ของผมนั้นก็อาจจะไม่ได้มีลูกที่โหม่งเข้ามากนักนะเพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันผมว่ามันก็โหม่งดีอยู่นะแต่ว่าโหม่งไม่ค่อยเข้าเท่านั้นเองนะนี่จังหวะนี้โล่งๆคนเดียวก็โหม่งไปไหนไม่รู้นะ นี่จังหวะนี้ก็อุสมานเดมเบเล่ลากมาเปิดจอๆเนี่ยถึงเข้าเนี่ยให้ตายสิ เปิดไปเยอะมากนะมีเข้าไม่กี่ลูกนะบางเกมก็เข้า2ลูกเลยอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะในเรื่องการจบสกอร์นอกกรอบอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ยิงนอกกรอบยากพอสมควรโดยเฉพาะลูกปั่นเนี่ยไม่ work สุดๆเลยเหมาะกับการแบบซัดเต็มข้อนะหรือว่าลูกเลียดในกรอบอะไรเงี้ยยิงหักข้อเนี่ยได้อยู่แต่ว่าลูกปั่นเนี่ยนานๆที่จะเข้านะเหมือนเป็นลูกที่เขาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ นะเสี่ยงดวงนิดนึงถ้าเกิดว่าจะยิงลูกปั่นของ Luuk de Jong นะก็แค่นั้นแหละแล้วก็สุดท้ายขอสรุปสำหรับ Luuk de Jong 20 UCL บวก8กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างใหญ่ถนัด2เท้ายิงคมมีความแรงแต่ว่าโดยรวมแล้วนั้นผมไม่ชอบตรงที่ว่าไม่มีความเร็วความคล่องการไปกับบอลไม่ดีเลี้ยงเองชงเองกินเองยากเล่นยากพลิกตัวยากผมไม่ชอบเลยนะสรุปเลยว่าคะแนนให้ที่5 เต็ม 10 แล้วกันนะผมว่าเขาก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างแต่ว่าสำหรับผมแล้วนั้นมันเล่นยากมากๆนะ ก็สำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ดูจนจบใครดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันคลิปนี้ทำนานพอสมควรและคลิปนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการสร้างความเกลียดชังนักเตะนะคือที่ทำเนี่ยเพราะเขาเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาและผมก็ทำเพื่อที่จะ welcome เขาแต่ว่าผลงานจริงๆเขานั้นมันก็อย่างที่เราเห็นเราก็แค่หยิบจับความจริงมาล้อเล่นกันนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สนุกหรือว่าไม่บันเทิงด้วยก็ขออภัยด้วยละกันขอโทษนะขอโทษสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรคอมเมนต์ไว้ฝากกดไลค์ให้กันด้วยไปแล้วสวัสดีบาย